สวัสดีครับ คลิปนี้เราไปขับรถเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันนะครับ ญี่ปุ่นมีเกาะใหญ่ๆอยู่ 4 เกาะ เราเลือกไปขับรถเที่ยวเกาะคิวชูซึ่งอยู่ล่างสุด เพราะช่วงที่เราไปเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม อากาศกำลังสบายครับ เที่ยวบิน TG 648 ของการบินไทยออกจากกรุงเทพก็ราวๆตีหนึ่ง ไปถึงที่ฟุกุโอกะ เมืองหลวงของเกาะคิวชูก็ประมาณ8โมงเช้าครับ และที่ว่าอากาศกำลังสบายก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้จะอยู่ระหว่าง 19 ถึง 23 องศาครับ เครื่องบินบินข้ามคืนแบบนี้ทำให้เราได้หลับอย่างเต็มที่ครับ ตื่นมาก็พร้อมจะเที่ยวได้เลยครับ ใกล้ๆกับสนามบินมีบริษัทเช่ารถของโตโยต้านะครับ เราได้เจ้ายาริสไฮบริดคันเล็กน่ารักมา 1 คัน ราคาค่าเช่า 7 วัน รวมค่าทางด่วน รวมค่าประกันภัย ก็ราวๆ 20,000 บาทไทยครับ ประมาณ 10 โมงเช้าทุกอย่างก็พร้อมครับ หมายแรกของเราคือเกาะไอโนชิมะหรือเกาะแมวนะครับ โดยที่เราจะขับรถจากฟุกุโอกะขึ้นไปประมาณ 20 กิโล ไปลงเรือที่ท่าเรือชื่อชินกุครับ ค่าเรือไปกลับก็คนละ 240 บาทครับ เรือวิ่ง 20 นาที เกาะไอโนชิมะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ ระยะทางรอบเกาะก็ประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้น ขึ้นเกาะปั๊บก็จะเจอป้ายเตือนให้ระวังเจ้าเหยี่ยวสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งมีบินอยู่เยอะมากในบริเวณนั้น จะมาคอยแย่งอาหารจากในมือเราครับ เกาะนี้มีประชากรที่เป็นคนอาศัยอยู่ 300 คนนะครับ แล้วก็ประชากรที่เป็นแมวอาศัยอยู่ 100 ตัวครับ เรียกว่าเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่แมวเต็มเกาะไปหมด แมวที่นี่อารมณ์ดีนะครับ จับเล่นได้ แต่กติกาของเกาะมีอยู่ว่า ห้ามอุ้มแมวเคลื่อนย้ายจากจุดที่เขาอยู่ไปยังจุดอื่นนะครับ แล้วก็ห้ามให้อาหารแมวครับ เราสองคนใช้เวลาสบายๆเล่นกับแมว แล้วก็กินข้าวหนึ่งมื้อ ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงครึ่งครับ และเมื่อกลับถึงฝั่งเป้าหมายต่อไปของเราคือเมืองคาโกชิมะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฟุกุโอกะไป 300 กิโลเมตรครับ คาโกชิมะนี่เป็นเมืองใหญ่นะครับ และก็เป็นเมืองท่องเที่ยว เรียกว่าถ้ามาเกาะคิวชู ก็ต้องมาคาโกชิมะครับ ที่นี่เราพักโรงแรมกลางเมืองเลยนะครับ เป็นโรงแรมเล็กๆ แต่ทันสมัยครับ เช็คอินเป็นระบบ contactless นะครับ แบบกดข้อมูล สแกนพาสปอร์ตผ่านจอ แล้วคีย์การ์ดก็จะไหลออกมาครับ ส่วนของใช้ในห้องพวกสบู่แชมพูก็เลือกหยิบเอาเท่าที่เราต้องการจะใช้ครับ แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นนะครับ รอบๆโรงแรมก็มีร้านอาหารมากมายครับ เราสองคนเลือกร้านนี้เพราะว่าอยากทานปลาซัมมะย่างครับ ปลาซัมมะย่างร้านนี้เขาเสิร์ฟพร้อมกับซุปหอย ชามใหญ่ รสชาติดีครับ รสชาติไปกันได้ดีมากๆกับเบียร์ญี่ปุ่นเย็นๆครับ ก็เลยจัดไป 2 ชุด เริ่มวันที่ 2 ของเราครับ การนอนโรงแรมกลางเมืองทำให้เราต้องจอดรถแบบนี้นะครับ เสียค่าจอดรถ 1 คืน 310 บาทครับ วันนี้เราขับรถขึ้นไปทางเหนือประมาณ 75 กิโลนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวชมทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟonamiและเส้นทาง trekking ที่ราบสูงเอบิโนะครับ รถเช่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยทุกคันเขาจะมีระบบนำทางมาให้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเป็นระบบที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพที่สุดในโลกครับ ทะเลสาบonamiและที่ราบสูงเอบิโนะเนี่ยตั้งอยู่บนเทือกเขาคิริชิมะนะครับ และนอกจาก2ที่ที่กล่าวถึงแล้วเนี่ยนะครับ เทือกเขาแห่งนี้ก็ยังมีที่เที่ยวอีกมากมายเลยครับ ขับรถเพลินๆไปกับความเขียวของต้นไม้ แป๊บเดียวก็ถึงหมายแรกครับ onamiนี่เป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 1,240 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ สำหรับทางเดินขึ้นนี่ก็มีเดินสบายบ้าง เดินไม่สบายบ้าง แต่รวมๆแล้วเนี่ย เพลิดเพลินครับ ถ่ายรูปก็สวย เดินก็สนุกครับ แถมอากาศก็เย็นสบาย เหงื่อไม่ออกเลยครับ ทะเลสาบonamiนั้นเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟเมื่อ 50,000 ปีที่แล้วนะครับ จัดเป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางวัดได้ถึง 650 เมตร ก็คือกว่าครึ่งกิโลเชียวนะครับ เป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟที่สวยมากๆเลยนะครับ สวยประมาณว่าขึ้นไปแล้วก็ไม่อยากลงเลยครับ ข้างบนนี้ก็มีห้องน้ำให้นะครับ แต่เป็นห้องน้ำที่คุณจะต้องถ่ายใส่ถุงที่คุณเตรียมไปจากข้างล่าง จากนั้นก็นำลงไปทิ้งข้างล่างด้วยตัวคุณเอง เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนธรรมชาติครับ จากทะเลสาบonamiก็ไปต่อที่ที่ราบสูงเอบิโนะกันนะครับ ที่นี่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่ที่ผู้คนนิยมมาเดิน trekking กันนะครับ เส้นทาง trekking ก็จะมีมากมายหลายเส้นทาง ประกอบไปด้วยภูเขาไฟ น้ำพุร้อน และทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ วันที่เราไปถึงนั้นเขาปิดเส้นทางครับ ถ้าให้เดาก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับปริมาณก๊าซที่ปล่อยมาจากภูเขาไฟที่อยู่มากมายในบริเวณนั้นครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูดอกไม้สวยๆแถวๆนั้นแทนก็ได้ ที่เห็นสีชมพูเนี่ยคือดอกอาซาเลียนะครับ ออกดอกเต็มบริเวณไปหมดเลยครับ คนไทยเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่ากุหลาบพันปีนะครับ ส่วนคนญี่ปุ่นเรียกว่าดอกซึซึจิครับ ร้านอาหารที่นี่ไม่มีเมนูให้เลือกมากมายนะครับ ทานโซบะง่ายๆเสร็จแล้วก็ขับรถกลับคาโกชิมะกันครับ และเนื่องจากแถวนี้เนี่ยมีภูเขาไฟอยู่หลายลูกนะครับ และภูเขาไฟกับบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมันก็เป็นของคู่กัน ระหว่างทางขับกลับคาโกชิมะแล้วก็เจอบ่อน้ำพุร้อนสวยๆให้จอดรถถ่ายรูปเล่นได้ครับ ขับรถมาอีกนิดก็เจอหุบเขาข้างทางมีลำธารไหลผ่านสวยๆก็จอดรถลงไปถ่ายรูปครับ ข้อดีของการเช่ารถขับก็อย่างนี้ครับ ชอบตรงไหนก็จอดตรงนั้น ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องขอใครครับ จากนั้นเราก็ขับรถกลับเมืองคาโกชิมะครับ คืนนี้เรากลับไปนอนโรงแรมเดิมในเมืองนะครับ 2 คืนที่โรงแรมนี้เราจ่ายค่าห้องไป 6,100 บาทครับ วันรุ่งขึ้นเราก็มีแผนที่จะเอารถลงเรือข้ามไปเกาะภูเขาไฟsakurajimaครับ ภูเขาไฟsakurajimaนั้นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองคาโกชิมะเลยนะครับ เดิมมีสภาพเป็นเกาะอยู่กลางทะเล แต่จากการปะทุใหญ่ในปี 1914 หรือ 109 ปีที่แล้ว ทำให้เกิดการเชื่อมต่อของแผ่นดินที่บริเวณแหลมโอซุมิครับ เริ่มวันที่ 3 ของเราด้วยกาแฟแก้วใหญ่จากร้านสตาร์บัคเท่ๆริมทะเลครับ เรือเฟอร์รี่ลำใหญ่มาก เรือบรรทุกรถได้หลายสิบคันเลยครับ ค่าเรือก็ประมาณ 450 บาท ใช้เวลาวิ่ง 20 นาที มีเมนูอาหารขายบนเรือ เป็นพอชั่นเล็กๆ ที่เราสามารถทานเสร็จได้ใน 10-15 นาทีครับ
นั่นน่ะโตเกียว
ถนนวนรอบเกาะช่วยให้เราสามารถมีมุมมองภูเขาไฟซึ่งอยู่กลางเกาะได้หลากหลายมุมมองครับ จุดชมวิวชื่ออาคามิสุครับ เราเห็นรูปปั้นนี้ครั้งแรกเรานึกว่าเป็นคนที่ถูกลาวา ที่แท้เป็นรูปปั้นที่ระลึกงาน All Night Concert ของเกาะแห่งนี้ครับ ที่จุดชมวิวคุโรคามิครับ ภูเขาไฟsakurajimaนี่เป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่นะครับ และก็ถูกจัดอันดับให้เป็น Decade Volcano ซึ่งก็หมายความว่าเป็นภูเขาไฟแห่งทศวรรษที่ยังคงมีอันตรายต่อประชาชนโดยรอบครับ ประกอบไปด้วย 3 ยอดหรือ 3 ปากปล่อง ได้แก่คิตะ นากะ และมินามิ เมื่อ 14 ปีที่แล้วมีการปะทุขึ้นในเดือนมีนาคม ปี 2552 ครับ ส่งผลให้เกิดการพ่นเศษหินสูงขึ้นไปในอากาศถึง 2 กิโลเมตรเลยนะครับ และครั้งล่าสุดก็ได้มีการปะทุขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2565 หรือเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ระดับความรุนแรงนั้น ทางการญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดแก่ประชาชนเลยครับ และนี่ก็คือทางที่เขาเตรียมไว้ให้ลาวาสำหรับไหลลงทะเลนะครับ ดินก็จะเป็นเถ้าภูเขาไฟสีดำไปทั่วไปหมด ส่วนราวสะพานก็จะเป็นสนิมเนื่องจากก๊าซที่เกิดจากภูเขาไฟครับ และถ้าจังหวะที่เรามาเที่ยวเกิดมีการปะทุขึ้น เขาก็จะมีหลุมหลบภัยเตรียมไว้ให้นะครับ ไปต่อกันที่เสาโทริอิที่ถูกฝังไว้ใต้ลาวาครับ เสาแบบนี้นะครับ ญี่ปุ่นเรียกว่าโทริอิ ภาษาอังกฤษเรียก Shrine Gate Dictionary แปลว่าประตูศาลเจ้าครับ จากการประทุครั้งใหญ่เมื่อกว่า100 ปีที่แล้วนะครับ ส่งผลให้เสาโทริอิสูง 3 เมตรแห่งนี้ถูกฝังอยู่ใต้ลาวา เหลือส่วนยอดโผล่พ้นดินมาเพียงเมตรเศษๆเป็นอนุสรณ์ให้พวกเราได้ชมกันครับ และตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ลาวาไหลมาสะสมรวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับ และเมื่อเย็นตัวลงก็เกิดเป็นหินรูปร่างแปลกๆ ลักษณะหินนั้นก็จะแตกต่างจากหินทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับและตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในการมองยอดเขาsakurajimaครับ แวะเข้าห้องน้ำครับ ขับรถเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย เรื่องห้องน้ำไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มีทุกที่และก็สะอาดครับ และระหว่างจอดพักรถนั่งกินไอติมกัน ก็ได้วิวปลาโลมาเป็นของแถมครับแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่เกาะภูเขาไฟเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ครับ มองวิวภูเขาไฟผ่านทางทะเลก็สวยนะครับ ระหว่างทางเราเจอร้านปิ้งย่างซีฟู้ดครับ คุณป้าเจ้าของร้านใจดีมาแนะนำวิธีปิ้งย่างให้เราครับ เห็นเราตัดปลาหมึกแล้วก็อดรนทนไม่ได้เพราะเราตัดไม่สวยเวลาย่างหอยนางรมก็ให้ใช้ฝาครอบ และเวลาในการย่างก็ต้องเป๊ะตามที่นาฬิกาทรายบอกเลยนะครับ
で、そう、ここを押さえて、押さえて、ここ上の方に
คุณป้าแกดูเต็มอกเต็มใจในการสอนมากเลยนะครับ
そう。で、そしたら、
แต่ผมเชื่อว่าในใจแกก็คงคิด
ここの柱を、これで、
ว่าไอ้สองคนนี้ทำไมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะ
これで、こう。はそのまま、そのまま。こう。はい。そうです、そうです。はい。はい、オッケー。オッケー。そうです。はい。
แม้แต่นาฬิกาทรายจะใช้ก็ยังอุตส่าห์ตั้งกลับด้านจนได้ครับ
こう。はい。はい、オッケー。
โอ้โห โออิชิเดสเน่
はい、のから。
แต่ตัวไม่น่าจะเย็นแล้ว มื้อนี้ของเราสองคนนี่ทั้งอร่อยทั้งสนุกเลยครับ จากนั้นก็ bye bye sakurajima เป้าหมายต่อไปของเราก็คือไปนอนที่เมืองมิยาโกโนโจนะครับ 46 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกครับ ที่นี่เรานอนโรงแรมเล็กๆ ชื่อทาบิสนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ในราคาคืนละ 1,700 บาทครับ สำหรับห้องก็ไม่ได้เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ เรียกว่ากำลังพอดีพอดีครับ มีฝักบัวชำระระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ และโรงแรมนี้เขาก็มีทางเลือกให้สำหรับท่านที่เดินทางคนเดียว หรือท่านที่เดินทางแต่ต้องการประหยัดค่าโรงแรม เป็นซองนอนเล็กๆ แล้วก็ใช้ส่วนกลางร่วมกันครับ ดูสะอาดสะอ้านน่านอนครับ ใกล้ๆกับโรงแรมมีร้านปิ้งย่างครับ อาหารรสชาติอร่อย และที่นี่เป็นเมืองเล็กๆนะครับ อาหารก็เลยราคาไม่แพงครับ เนื้อดีๆย่าง จับคู่กับเบียร์เย็นๆ มันชื่นใจจริงๆครับ วันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นการขับรถเที่ยววันที่ 4 ของเรานะครับ วันนี้เรามีแผนจะขับรถเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของเกาะคิวชู โดยมีเป้าหมายหลักที่ศาลเจ้าริมทะเล อุโดะจิงกุ สวนโมอาย และไปนอนที่เมืองนาเบโอกะครับ ระยะทางในวันนี้ก็ในราว 140 กิโลเมตรครับ ระหว่างทางก็มีแวะถ่ายรูปที่หุบเขานากาตะครับ ขับรถเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเจอป้ายสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต้องลังเลใจเลยนะครับ แวะได้เลยครับ รับรองว่าสวยทุกที่ครับ ญี่ปุ่นมีการนำไม้สนจากในป่ามาใช้นะครับ แต่ก็มีการปลูกทดแทนอย่างเป็นระบบและเป็นระเบียบครับ ถนนช่วงนี้ก็จะเป็นแนวถนนลอยฟ้านะครับ ถนนเลียบชายฝั่งทะเลครับ และเนื่องจากประเทศญี่ปุ่นนั้นมีแผ่นดินไหวบ่อยครับ ก็จะมีป้ายบอกทางให้หนีเวลาเกิดคลื่นสึนามินะครับ ให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับ ถึงศาลเจ้าริมทะเล อุโดะจิงกุแล้วครับ ศาลเจ้าอุโดจิงกุนี้มีอายุมากกว่า 300 ปีแล้วนะครับ ตัวศาลเจ้าตั้งอยู่ที่ริมหน้าผา ริมทะเล โดยมีตัวของศาลเจ้าอยู่ในถ้ำอีกทีหนึ่งครับ คนญี่ปุ่นนั้นเชื่อกันว่าศาลเจ้าแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรเกี่ยวกับเรื่องคู่รัก และการคลอดบุตรให้ปลอดภัยนะครับ และเมื่อขอพรเสร็จแล้วก็ให้เอาลูกบอลเล็กๆมาโยนลงหลุมที่อยู่บนหินหลังเต่าตรงนี้ครับ สำหรับผู้ชายให้โยนด้วยมือซ้าย และสำหรับผู้หญิงให้โยนด้วยมือขวา โดยมีความเชื่อว่าถ้าโยนลูกบอลลงหลุมได้สำเร็จ พรที่ขอไว้ก็จะเป็นจริงครับ ขับรถต่อมาอีกเล็กน้อย ก็จะมีศาลเจ้าอีกหนึ่งแห่งครับ ตั้งอยู่บนเกาะใกล้ๆกับฝั่ง และมีสะพานเชื่อมเดินไปได้ครับ ชายหาดที่นี่เวลาน้ำลงนะครับ จะมองเห็นแผ่นหินขนาดใหญ่เป็นขั้นขั้นขั้นคล้ายบันได อันเกิดมาจากลาวาที่ไหลลงทะเล และถูกกัดเซาะโดยน้ำทะเลครับ ศาลเจ้าแห่งนี้ชื่ออาโอชิมะครับ ผู้คนจะนิยมมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้เพื่อขอพรเกี่ยวกับชีวิตแต่งงาน ความรัก และการเดินทางทางทะเลครับ ทัวริงแก๊งนี้เขาหอบหิ้วจักรยานกันมาจากฮ่องกงเลยนะครับ และนี่คือตัวสะพานที่เชื่อมเกาะกับแผ่นดินใหญ่ครับ บางมื้อเราสองคนก็ซื้ออะไรง่ายๆมานั่งกินที่สวนสาธารณะครับ ข้างๆสวนที่เรานั่งเนี่ยมีกรีนเฮาส์ที่ใช้ทดลองปลูกมะม่วงเมืองไทยด้วยนะครับ ออกลูกเต็มต้นเลย ขับรถเลียบชายฝั่งไปอีกสักพักก็ถึงสวนโมอายครับ โมอายคือหินแกะสลักรูปหน้าคน ซึ่งมีต้นแบบมาจากหมู่เกาะอีสเตอร์ในประเทศชิลีนะครับ และสวนแห่งนี้เป็นที่เดียวที่ทางต้นแบบอนุญาตให้สร้างลอกเลียนแบบได้ครับ เราไปถึงเมืองนาเบโอกะในจังหวัดมิยาซากิก็ตกเย็นพอดีครับ คืนนี้เรานอนโรงแรมชื่ออาป้านะครับ 1 คืนราคา 1,850 บาทครับ และโรงแรมแห่งนี้มีที่จอดรถจำกัดนะครับ เราก็เลยต้องเอารถไปจอดที่ที่จอดรถสาธารณะ ซึ่งเห็นว่าจะมีตัวล็อกอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ตัวล็อกนี้จะหดลงไปก็ต่อเมื่อเราจ่ายค่าที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จบตอนที่ 1 แค่นี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปในขับรถเที่ยวเกาะคิวชู episode 2นะครับ ขอบคุณครับ